สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีสูตรขนมหวานอร่อยแบบง่ายๆมาชวนทำค่ะ เลมอนพายกรอบนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ ที่สำคัญแป้งพายใช้เป็นแป้งพายสำเร็จรูปนะคะ สูตรนี้อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะพี่ได้แปะส่วนผสมไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปกันได้เลยนะคะ ถ้าดูส่วนผสมไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันเลยค่ะแป้งพายที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ทั้งหมด 6 แผ่นนะคะ เอาออกจากช่องฟรีซมาค่ะ วางบนกระดาษไขแล้วพักอุณหภูมิปกติประมาณ 30 นาทีนะคะให้แป้งของเราคลายตัวแล้วค่อยมาจิ้มกันค่ะ ใช้เป็นส้อมจิ้มนะคะ จิ้มให้ทั่วๆค่ะ เวลาอบจะได้สุกแบบทั่วถึงนะคะ 3 แผ่นที่เราจะเอาวางด้านบนก็จะตัดครึ่งแบบนี้เลยค่ะ ใช้เป็นมีดตัดก็ได้นะคะตัดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำส่วนของซอสเลมอนกันก่อนเลยค่ะ เลมอนที่ใช้นะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ล้างขัดขัดผิวดีๆนะคะ เราจะขูดเอาผิวไว้นิดนึงค่ะ สำหรับผิวเลมอนนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ขูดใส่เยอะๆได้ค่ะ ของพี่จะใช้นิดเดียวนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะผ่าแล้วก็บีบเอาน้ำค่ะทั้งหมดจะใช้น้ำอยู่ 80 กรัมนะคะ ของพี่จะผสมมะนาวแป้นไป 1 ลูกค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ บีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ 80 กรัมค่ะส่วนผสมของซอสเลมอนก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ไข่ไก่ที่ใช้เป็นเบอร์1ค่ะ 2 ฟองนะคะตีให้พอแตกค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำเลมอนทั้งหมดใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้พอเข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยผิวเลมอนค่ะ ผิวเลมอนระวังด้วยนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปอาจจะขมได้ค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟกันนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวนะคะ ให้คนตลอดอย่าหยุดนะคะ ไม่งั้นด้านล่างจะไหม้ได้ค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าสุกแบบนี้ข้นแบบนี้แล้วก็ได้ที่ค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ระหว่างที่ปิดไฟไปแล้วนะคะ เราก็คนต่ออีกสัก 1-2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เนยจืดก็ใส่เกลือเพิ่มลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อจะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะคะ คนจนเนยละลายเข้ากันดีแล้วก็เอามาเทใส่ภาชนะแบบไหนก็ได้ค่ะ ปิดแรปด้านหน้าแบบนี้นะคะ พักไว้ให้จนเย็นสนิทค่ะ เดี๋ยวเรานำแป้งพายไปอบกันเลยนะคะ ระหว่างนี้ให้อุ่นเตาไว้เลยค่ะไฟ 200 องศาบนล่างนะคะ ทาเนยให้ทั่วทุกแผ่นเลยค่ะ เนยนี้นำไปละลายก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้เตาก็อุ่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมนำเข้าเตาอบค่ะ เราจะใช้เวลาอบอยู่ที่ 20 นาทีก่อนนะคะ ขั้นตอนการอบจะอบ 2 รอบค่ะ 20 นาทีแรกนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ นำออกมาแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งปิดเตาค่ะ วางกระดาษไขทับลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ถาดที่เราอบนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ วางทับด้านบนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าไปอบอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ อันนี้พี่ขอตัดมาตอนที่อบเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แป้งก็จะบางเรียบแบบนี้ค่ะ ไม่พองขึ้นนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบรูปร่างกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาประกอบรูปร่างก็ต้องมาตีวิปครีมกันก่อนค่ะ วิปครีมที่ใช้วันนี้จะเป็นวิปครีมแดรี่นะคะ ใช้ความเร็วระดับกลางนะคะ ตีจนขึ้นฟูค่ะ ก็จะมีส่วนผสมวิปครีมแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ แบ่งใส่น้ำตาลประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ พอตีวิปครีมได้ที่แบบนี้แล้วเราก็จะมาผสมส่วนของซอสเลมอนกันนะคะ แบ่งซอสครึ่งหนึ่งนะคะ ผสมกับวิปครีมได้เลยค่ะ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาไว้แต่งหน้านะคะ เราก็สำหรับทาในแป้งพายค่ะ ผสมเสร็จเรียบร้อยใส่ถุงบีบพร้อมบีบได้เลยนะคะ แป้งของเราก็เย็นเรียบร้อยค่ะ ทาซอสเลมอนลงไปเสร็จเรียบร้อยใส่ครีมได้เลยค่ะ สำหรับครีมแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยค่ะ ปิดด้านบนด้วยแป้งพายที่เราตัดครึ่งนะคะ 2 ชิ้นค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยก็ใช้กระดาษไขนะคะ ตัดขนาดพอดีกับขนมของเราเลยค่ะ พันรอบๆไว้แบบนี้นะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมงเดี๋ยวมาตัดเสิร์ฟกันค่ะ ส่วนแป้งพายอันนี้พี่อบเผื่อไว้ต่างหากค่ะ จะเอามาขยำให้เป็นเกล็ดเพื่อมาคลุกทีหลังนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ของพี่ก็จะใส่ถุงขยำแบบนี้ไว้เลยค่ะ แช่ครบ 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เวลาแช่แล้วเขาเซ็ตตัวแล้วจะตัดง่ายนะคะ กดลงไปตรงๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่คลุกเกล็ดแป้งพายกรอบๆนะคะ ก็สามารถเสิร์ฟแบบนี้ได้เลยค่ะ พี่ก็จะทำให้ดูทั้ง2แบบนะคะ ทั้งคลุกแล้วก็ไม่คลุกเลยค่ะ ถ้าคลุกก็จะมีความกรุบกรอบเพิ่มเข้าไปนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมจัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้แบบไม่คลุกค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ ส่วนแบบคลุกนะคะ ก็จะกรุบๆนิดนึงค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองทำกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ